เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวพลิกคาดข่าวช็อกวงการไปในทันทีนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก่อนที่จะลุยศึก ซีวีลีกนะครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมแต่ว่าเป็นอัปเดตของคู่แข่งอย่างเวียดนามครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวใหญ่มากๆครับเรียกได้ว่าข่าวนี้ยืนยันการันตีออกมาจากสื่อใหญ่ของเวียดนามครับเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของงบการเงินนะครับของสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เท้าความกันแบบนี้ก่อนครับนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย สมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยดูจะมีความกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษเนาะเรียกได้ว่ามีการวางโปรเจกต์เยอะมากๆนะครับโดยฝันใหญ่ก็คือการที่จะมาล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศไทยนะครับโดยมีเป้าหมายสำคัญเลยนะครับจะเก็บตัวฝึกซ้อมให้ดีที่สุดถึงขั้นออกมา โวนะครับว่าจะพาทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยเดินทางไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งนะครับและก็เพื่อเป็นการเปิดตลาดให้ญี่ปุ่นได้รู้จักนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามให้ มากยิ่งขึ้นล่ะนะครับรวมไปถึงฝั่งชายนี่ก็มีแผนออกมาชัดว่าจะไปเก็บตัวที่จีน แต่ว่าล่าสุดครับดูเหมือนจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าข่าวเนี้ยมันมีกลิ่นตุๆนะครับทำแม่งทำแม่งว่าเฮ้ย วอลเลย์บอลของเวียดนามกำลังเจอกับสถานการณ์ถังแตกตั้งแต่การส่งรายชื่อนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วนะครับส่ง รายชื่อ Official มาเพียงแค่สิบหกรายซึ่งถือว่าเป็นชาติที่ส่งน้อยที่สุดทั้งที่แข่งที่ประเทศไทยด้วยซ้ำเนาะ แล้วก็นะครับอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ล่าสุด ของนะครับนายเลตีเจืองนะครับเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็ออกมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยทางสหพันธ์กำลังมีการครุ่นคิดถึงเรื่องของการ เก็บตัวนะครับในระยะที่สองแผนเดิมก็คือการส่งทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นก่อนลุยซีเกมกับอีกแผนหนึ่งก็คือส่งทีมชายไปเก็บตัวที่จีนแต่ว่าตอนนี้นะครับทางสมาคมยืนยันว่าเป้าหมายหลักเนี่ยยังเหมือนเดิมคือต้องการพัฒนานักกีฬาและทำให้เกิดความคิดในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นก่อนการแข่งขันแต่อย่างไรก็ตามสหพันธ์ยอมรับว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่หลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณหรือเงินทุนรวมไปถึงสถานที่ต่างๆแล้วก็เรื่องเวลาซึ่งทางสมาคมเนี่ยมีงบที่จำกัดนะครับ ในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องต่างๆก็อาจจะมีการปรับแผนนะครับไม่ได้ออกไปต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยข่าวนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับวงการวอลเลย์บอลของเวียดนามมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ย ทีมเวียดนามเนี่ยดูมีความแบบกระปี้กระเป๋านะครับอย่างทีมชายก็ชนะ หนุ่มไทยได้ในซีวีลีกสองนัดเลยเนาะแล้วก็ วอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามปีนี้ก็โหเก็บ ranking เป็นว่าเล่นเลยแต่ดูเหมือนว่าเรื่องของการหาสปอนเซอร์นะครับมาสนับสนุนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาหลักนะครับพ่วงเกี่ยวไปถึงตู้เย็นนะครับติดพ่วงมาด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แฟนๆวอลเลย์บอลของเวียดนามก็คาดหวังให้ตู้เย็นเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะไปเปิดตลาดซะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยจริงๆตู้เย็นก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็ มักจะหลุดโผหรือตกสำรวจจาก ลีกนะครับที่ ใหญ่ๆในเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับ ขนาดเพื่อนที่ผลงาน drop กว่านะครับยังได้ไปเล่นลีกอินโดนะครับแต่ตู้เย็นไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นดวงซวยนะครับแล้วก็ทำให้ตู้เย็นเนี่ยชวดในการออกไปญี่ปุ่นอีกคำรบหนึ่ง เท่านั้นไม่พอนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็มีอัปเดตมาเหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ของเวียดนามก็ดูจะน่าเป็นห่วงเนาะกับการเก็บตัวณตอนนี้นะครับเพราะก็อย่างที่เราทราบครับว่าตอนนี้เนี่ยพายุ วิภานะครับกำลังเล่นงานนะครับในย่านอาเซียนของเราหนักมากไทยเราก็โดนนะไทยเราก็โดนซึ่ง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เวียดนามต้องฝ่าวิกฤตนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับ ฝึกซ้อมไปด้วยนะครับแล้วก็จัดโปรแกรมให้ดีด้วยก่อนมาซีวีลีกก็ต้องยอมรับนะผมเองเนี่ยทำข่าวเวียดนามก็ทำข่าวตู้เย็นเยอะแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ของเวียดนามที่มีพัฒนาการดีเยี่ยมล่ะแต่ว่าต้องยอมรับก็ต้องเอากำลังใจช่วยด้วยครับเวียดนามก็โดนพายุหนักเหมือนกันนะครับซึ่งซีวีลีกเนี่ยจะแข่งขันนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะแข่งขันที่ประเทศไทยก่อนก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ผมเองเนี่ยก็มาสะดุดตานะไปเปิดในเว็บนะก็ไปเจอกับกระทู้หนึ่งที่มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นของตู้เย็นแล้วก็ตู้แช่ที่สองนักกีฬาอะไรเนี่ยนะครับจะมีรายชื่อในการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยว่าเอ๊มาประเทศไทยเนี่ยจะมีการต้อนรับจากประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับและ เอฟ ไอ วี บี จะทำอย่างไรบ้างนะครับผมวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับจินตนาการภาพนะ สำหรับไทยเราก็ต้อนรับตู้เย็นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตู้เย็นเนี่ย จะมาไทยถ้าไม่เกินคาดเนี่ยสามครั้งนะครับก็คือซีวีลีกสนามแรกนะครับแล้วก็อาจจะมาชิงแชมป์โลกด้วยนะครับรวมไปถึง ในซีเกมด้วยนะครับตู้เย็นนี่ก็คือมาบ่อยมากรวมไปถึงตู้แช่ด้วยนะครับแต่ในส่วนขององค์กรระดับโลกเนี่ยผมมองแบบนี้ทั้ง เอฟ ไอ วี บี หรือ Volleyball World รวมไปถึง วาด้า เนี่ย นะครับก็คงจะทำงานแหละแต่จะทำงานในรูปแบบไหนเพราะก็ต้องยอมรับว่า ไอ้ที่แบบจะไปตรวจแบบท่งๆมันก็ไม่ได้นะครับผมเชื่อว่างานนี้นะครับเวียดนามจะแสดงแสงยานุภาพแบบเดิมแหละแล้วก็อาจจะถูกจับตามองพอสมควรและนี่ก็อาจจะเป็นโอกาส ที่สำคัญที่เราจะได้รู้ความจริงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับมาพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับกลับมาฝึกซ้อมกันแบบเต็มอัตราศึกแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับอยากจะรู้ถึงแผนงานโดยรวมทั้งหมดนะครับของทีมสาวไทยว่าจะลุยยังไง ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับก็จัดหนักจัดเต็มผ่านมุมมองของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเลยครับที่เปิดแผนงานต่างๆพร้อมอัปเดตล่าสุดหลังจากกลับมาจากอเมริกาเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับในในเรื่องของนักกีฬาเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่า เราก็มีนักกีฬาอยู่สองกลุ่มสามกลุ่มตามที่ทุกท่านได้ทราบว่ามีนักกีฬา ที่เป็น excellent player ที่ส่วนใหญ่ อยู่ต่างประเทศกันแล้วก็มีนักกีฬากลุ่มดาวรุ่งที่อยู่ใน Thailand League แล้วก็นักกีฬาเด็กๆเลยที่เราพยายามที่จะ ผลักดันแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปีนี้ วี เอ็น แอล เนี่ย เราก็ <coughs> ฝึกซ้อมในระยะเวลาที่จำกัดเพราะว่ามันมีช่วงเวลาในการเตรียมทีมเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เต็มร้อยนะครับเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่านักกีฬา ตัวหลักของเราส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็บางคนกลับมาก็ยัง มีอาการบาดเจ็บนะครับก็ต้อง recovery แล้วก็ต้องปรับ สภาพร่างกายให้ให้ให้มีความพร้อมซึ่ง ก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่นะครับ พวกที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะ ได้เวลาซ้อมมากนิดนึงกับกับเด็กๆเยาวชนนะซึ่งเขาก็พัฒนาในใน ในระบบการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างจะดี ซึ่งเราประเมินว่าในการแข่งขัน วี เอ็น แอล คราวนี้ นักกีฬาสามกลุ่มที่เราได้ ได้ใช้เขาได้ทดสอบแล้วก็ได้ ให้เขาได้ลงเล่นในแมตช์ต่างๆที่มีความสำคัญเนี่ย เขาก็ มีขีดความสามารถแตกต่างกัน ในส่วน วีคแรกเนี่ย นักกีฬาที่อยู่ใน Thailand League กับดาวรุ่งเนี่ยค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีนะครับส่วนนักกีฬาที่เป็น excellent player ของเราเนี่ย ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักเพราะว่ายังไม่ได้เข้าขากันนะครับในวีคแรกเนี่ยมันก็ทำให้เราพลาดโอกาสในการที่จะทำทีมให้มันสมดุลแล้วก็ได้รับชัยชนะในในหลายๆเกมนะครับใน วี เอ็น แอล เอ่อในวีคที่สองเนี่ยก็มีนักกีฬา บางคนก็เริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักกีฬา เอ่อ ที่มีประสบการณ์นะครับพวกนี้เขาก็เริ่มเล่นเข้าขากันมากขึ้นนะครับแล้วก็ การบาดเจ็บของนักกีฬาก็มีน้อยมากไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะแต่พอไปแข่งขันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเราก็ทำได้ดีนะครับในหลายๆเกมถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รับชัยชนะแต่ว่าเกมการแข่งขันของเราเช่นเราเล่นกับญี่ปุ่นก็ดีที่เล่นกันถึงห้าเซต นะเราเล่นกับอิตาลีหรือเกมอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่นักกีฬาที่มีประสบการณ์เนี่ยเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่พบก็คือเขามีอาการบาดเจ็บหลายคน มันก็ ยังทำให้ ทีมยังไม่สามารถที่จะ ได้รับชัยชนะแล้วก็จบสกอร์ได้ทำให้การแข่งขันใน week ที่หนึ่งเราก็ ไม่ได้เข้าตามเป้าหมาย แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องมาใน week ที่สองด้วย แต่ผมก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคน ซึ่งทุกคนก็รู้ว่ายังมีข้อผิดพลาดข้อบกพร่องอะไร ในเรื่องของร่างกาย เขาก็พยายามที่จะ ทำการรักษาฟื้นฟูให้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาทีมแพทย์นะครับ ทีมกายภาพกับนักกีฬาก็ทำงานกันอย่างอย่างต่อเนื่องอย่างดีดีมากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ส่งผลให้ มีผลกระทบในเรื่องของจิตใจบ้าง ในเรื่องของ confidence ในทีม อาจจะ มีไม่มีความมั่นใจมากเท่าไหร่ แต่ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาที่พยายามฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกันด้วยความเข้มแข็งนะครับ และความเพียรพยายามอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคนิคมันก็ตามมานะครับว่า บางคนที่ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยมันก็ส่งผลให้ performance ของทีมอาจจะ drop ลงไปบ้าง แต่ก็ยังดีนะครับยังชื่นชมนักกีฬาในกลุ่มที่เล่น Thailand League เนี่ย ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่มาช่วยนะครับ สถานการณ์ของทีมให้ดีขึ้น เขาก็ได้ ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากในใน week ที่สองส่งผลมาถึง week ที่สามนะเป็น week ที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับพวกเรา ซึ่ง มันเป็นเกมที่เราจะต้องพยายามเอาชนะให้ได้ ซึ่งตาม เป้าหมายที่เราจะพยายามเอาชนะเนี่ยมันมีสองแมตช์สองเกมที่จะเอาชนะนะครับ ซึ่งทุกคนก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ ในแมตช์ที่เราเล่นกับอเมริกาเขาก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็ ทีมเริ่มมีความสมดุลมี balance มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขาดผู้เล่นสำคัญอย่างอย่างชัชชุอร แล้วก็ทางเตยหัตถยา หรือแม้กระทั่งทางน้องวิภาวีเนี่ยนะครับไม่ได้มาร่วมกับเราก็ทำให้ทีม ในการ performance ในการลุกในการเล่นรูปแบบของเราเนี่ยมัน ประสิทธิภาพมันลดลงมานะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น น้องๆที่เป็นดาวรุ่งนะครับเขาก็แสดงศักยภาพได้ดีมากนะโดยเฉพาะ น้องที่อยู่เนี่ยน้องเฟิร์นปริศลาก็ทำหน้าที่ได้ดี น้องไก่ก็ทำได้ดี น้องโบก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ริเบโรน้องเอ๋ยเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะครับ น้องนุกนิกก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ผู้เล่น ที่เป็นผู้เล่นสำรองของเราใน week ที่สามเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะทุกคนสามารถที่จะลงมาทดแทนกันได้ โดยเฉพาะน้องออมสินในสองแมตช์สุดท้ายเนี่ยทำเกมได้ดีมากนะซึ่งก็ ส่งผลให้ในวันสุดท้ายของเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะแต่ว่าเราเล่น โดยมีความกดดันค่อนข้างจะสูงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสในการที่จะ qualify ไปแข่งขันในปีหน้าซึ่งปกติแล้วทีมเราจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้เท่าไหร่นักนะครับซึ่งปีนี้ก็ก็ถือว่าเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับพวกเรานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่เราแข่ง วี เอ็น แอล เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำอย่างเร่งด่วนเพื่อที่แข่งชิงแชมป์โลกก็คือ ดูแลเรื่องของร่างกายผมเชื่อว่า นักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะฟื้นฟูมาดียิ่งขึ้นตอนนี้เนี่ยเราก็มีนักกีฬาที่บาดเจ็บน่าจะเล่นไม่ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ชื่อลงไปก็คือน้องวิภาวีนะครับไม่ได้ใส่ชื่อลงไปในแข่งขัน World Championship ก็ต้องมาดูว่าชัชชุออนเนี่ยเขาจะหายทันไหมตอนนี้ได้รับรายงานจาก ทีมแพทย์แล้วก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูมาได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะก็ดูว่าหัวไหล่ของเขาจะสามารถที่จะใช้งานได้ไหมในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่จะประเมินนะว่าใครจะสามารถเล่นได้มากน้อยขนาดไหนส่วนน้องเตยเนี่ยยังไม่ได้ซ้อมกระโดดเลย ยังกระโดดไม่ได้แต่ว่าได้วิ่งได้บ้างแล้วนะก็ต้องดูว่าเขาสามารถที่จะกระโดดตบบอลได้ไหมส่วนน้องไก่เนี่ย นิ้วเขามันมันหักนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่า แต่เท่าที่ทราบรายงานจากคุณหมอว่ากระดูกไม่แตกนะมันเป็นเอ็นอักเสบแล้วเข้าข้อไปแล้วแต่ในเรื่องของการตบบอลเขายังตบบอลไม่ได้นะครับซึ่ง ตอนนี้เรากำลังวางแผนว่านักกีฬาที่เรามีอยู่ตอนนี้กับเวลาที่เหลือเนี่ยเราจะเตรียมตัวกันยังไงเพราะว่าเราจะต้องทดสอบทีมด้วยในการแข่งขัน ซี วี League เพราะเราจะมีเวลาประมาณสิบวัน นะจากตรงนี้ครับเราจะฝึกซ้อมเตรียมไปเล่น ซี วี League เพื่อที่จะทดสอบนักกีฬาของเราว่าตำแหน่งไหนใครบ้างที่สามารถที่จะเล่นได้แล้วใครบ้างที่ควรจะต้อง เตรียมตัวเก็บไว้เพื่อการแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อไปเพราะใน ซี วี League เนี่ย เราจะต้องแข่งสองวีคนะครับก็คือวันที่หนึ่ง สอง สามที่โคราชเราก็ต้องเตรียมตัวตอนนี้เราจะฝึกซ้อมอยู่ที่เนี่ยครับประมาณสิบวันเกือบเกือบสิบวันนะครับเราจะเดินทางไปโคราชวันที่สามสิบนะครับแล้วก็จะแข่งเราก็จะดูว่านักกีฬาคนไหนมีความพร้อมซึ่งตอนนี้ในรายชื่อทั้งหมดยี่สิบห้าคนเนี่ย มันมีกลุ่มหนึ่งที่มีรายชื่อซ้ำนะครับเราก็จะตัดสินใจเช่น นักกีฬาที่เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด เพราะเขาต้องเตรียมไปแข่งชิงแชมป์โลกนะเราจะแยกกลุ่มพวกนี้ไปเพื่อที่ให้เขาเตรียมแข่งชิงแชมป์โลกได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะกลุ่มของ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ที่มีรายชื่ออยู่ใน ซี วี League นะครับเราก็จะเอานักกีฬาที่มีความพร้อมที่สุดในการที่จะทดสอบนะศักยภาพของเขาใน ซี วี League ด้วยนะซึ่งแน่นอน ซี วี League เนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่ ตอนนี้ก็มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความสำคัญกับทีม เพื่อนบ้านเรานะครับในสามทีมที่เขาแข่งเนี่ยทั้งอินโดนีเซีย เวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยเพราะว่ามี World Ranking ที่จะสะสมของเขาแต่ว่าเราอะไม่มีซึ่งเราค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับใครจะแข่งกับเราเนี่ยมันไม่มีผลในเรื่องของ World Ranking เราจะไม่ได้แต้มลดหรือเราจะไม่ได้แต้มเพิ่มแต่เพื่อนเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาดีเขาได้เปรียบเพราะว่าเขาจะแข่งยังไงเขาจะได้แต้มแพ้ชนะกันเนี่ยอย่างน้อยผมคิดว่าทีมที่ได้รองแชมป์เนี่ยอาจจะได้แต้มถึงเกือบเกือบยี่สิบแต้มนะซึ่งอันเนี้ยเราก็ ไม่ค่อยได้ มีผลกับพวกเราเลยแต่ว่าเป็นผลดีกับทีมทีมผู้แข่งขันเพื่อนบ้านเราต่างหากในสองวีคเนี่ยครับน่าน่าจะได้แต้มกันเยอะอยู่สำหรับทีมที่เขา เตรียมตัวที่จะทำ World Ranking เพื่อที่จะไปแข่งในระดับ World Class ในปีหน้าเนี่ยเขาจะได้อีเวนต์เนี่ยค่อนข้างจะเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในรายการ ซี วี League เนี่ย เราก็จะต้องดูว่านักกีฬาในกลุ่มดาวรุ่งของเรานะครับมีใครที่มีศักยภาพพร้อมที่จะสามารถแข่งขันแล้วก็สามารถที่จะรักษาระดับในความเป็นเจ้าอาเซียนของเราให้ได้อันนี้เราก็คงจะต้องทำอย่างเต็มที่ส่วนนักกีฬาที่เป็น excellent player ที่ใครมีการบาดเจ็บหรือจะต้องเตรียมตัวเพื่อแมตช์สำคัญชิงแชมป์โลกเราอาจจะต้องวางแผนบริหารจัดการอีกทีหนึ่งผมขอเวลาสักประมาณสิบวันแล้วคงจะได้ทราบว่าเราจะใช้ผู้เล่นคนไหนที่ไปแข่ง ซี วี League ทั้งสองวีคนะครับหลังจากแข่ง ซี วี League เสร็จแล้วเราจะมีเวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง วันที่จะเตรียมแข่งชิงแชมป์โลกซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าคงจะดูสภาพความพร้อมหลังจากการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพร่างกายเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวหลักๆที่เราจะเตรียมแข่งชิงแชมป์โลกเนี่ยจะไปด้วยกันจะฝึกซ้อมด้วยกันเราจะไม่เอาไปแค่สิบสี่คนหรือสิบสองคนนะครับเราจะไปกันน่าจะร่วมยี่สิบคนนะครับที่จะมูฟไปที่โคราชด้วยไปที่เวียดนามด้วยแล้วก็เตรียมกลับมาที่จะแข่งชิงแชมป์โลกนะคร่าวๆในเรื่องของการเตรียมทีมก็เป็นประมาณขนาดนี้นะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ